ลัคนาธนูกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ ชาวลัคนาธนูเนี่ย ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับ จะมีการย้ายราศีในรอบสามสิบปีเนี่ยเข้าสู่เรือนพันธุ พันธุหมายถึงหน้าที่หมายถึงบ้านรถครอบครัวทรัพย์สินอย่างนี้นะ แล้วดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินย้ายเข้าไปเนี่ย โดดเด่นมากๆเลยนะครับตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนี้ชาวลัคนาธนูมีโอกาสได้บ้านได้รถมีโอกาสดีๆมีโอกาสได้ทรัพย์สินมีโอกาสได้จับจ่ายใช้สอยนะในสิ่งที่ปรารถนาเลย ส่วนภาพรวมในเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือน หนึ่งถึงสิบเนี่ยมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะโดดเด่นทีเดียวนะมีดาวมาประชุมรวมกันนะครับอยู่ในเรือนการเงินนะแต่ชาวธนูเนี่ยจะต้องคิดวางแผนให้ดีนะเปรียบเทียบการโยกเงินการวางแผนการใช้เงินความคุ้มค่าความสำเร็จอะไรพวกนี้นะเนื่องจากดาวประจำตัวกำลังถอยหลังอยู่การตัดสินใจใดๆให้ฟังคนรอบข้างอย่าไปคิดเองคนเดียวอย่าไปตัดสินใจเองคนเดียวเพราะว่าถ้าคิดเองตัดสินใจเองมีโอกาสผิดพลาดเนื่องจากดาวประจำตัวเนี่ยยังอ่อนกำลังยังเดินถอยหลังนะครับช่วงต้นเดือนนะครับช่วงหนึ่งถึงสิบเนี่ย โฟกัสเรื่องรายได้และทรัพย์สินมีโอกาสมีโชคมีลาภมีโอกาสได้ต่อรองได้เจรจาเรื่องการเงินนะรู้ชัดเจนว่าอะไรเก็บอะไรใช้จัดสรรปันส่วนวางแผนนะอันนี้โดดเด่นมากๆนะครับ พอช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับชาวธนูเนี่ยมันจะมีเรื่องเงินเข้ามาพัวพันกับความสัมพันธ์ในทุกๆเรื่องนะเรียกว่าใช้เงินทำงานใช้เงินแก้ปัญหาใช้เงินจัดการทุกอย่างนะไม่ต้องไปเสียดายนะวางแผนเลยเช่นสมมติว่าเราต้องจ้างคนมาทำความสะอาดจ้างคนมาตัดหญ้าจ้างคนมาทำอะไรใช้เงินทำงานเอาเวลานะเลือกระหว่างการใช้เงินกับเลือกเวลามาอย่างนี้นะให้เทียบความคุ้มค่าแล้วก็จัดการใช้เงินแก้ปัญหาจะดีมากนะครับ ช่วงปลายเดือนนะครับชาวลัคนาธนูเนี่ย ให้ใช้ความรอบคอบเนื่องจากช่วงปลายเดือนดาวพุธจะเริ่มเดินถอยหลัง ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการงานเป็นเจ้าเรือนปัตตานีอย่างนี้นะครับทำอะไรเนี่ยคอบอย่ารีบนะวางแผนดีๆคิดทบทวนรอบสองรอบสามอย่างนี้นะเพื่อป้องกันความผิดพลาดแล้วก็อย่าลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงปลายเดือนนะครับจุดที่ต้องระวังตลอดทั้งเดือนนะครับชาวธนูเนี่ยเนื่องจากตลอดเดือนกุมภาดาวประจำตัวยังเดินถอยหลังอยู่นะการตัดสินใจอะไรอย่าคิดเองคนเดียวนะต้องปรึกษาผู้อื่นและฟังคนอื่นด้วยไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองแล้วตัดสินใจเองคิดเองมันจะผิดพลาดเพราะดาวประจำตัวกำลังอ่อนกำลังนะครับฉะนั้นชาวลัคนาธนูเนี่ยต้องฟังผู้อื่นนะอย่าไปคิดเองทำเองมันจะผิดพลาดนะครับ วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงนะ ให้ชาวลัคนาธนูไปช่วยเหลือคนด้อยโอกาส นะไม่ว่าจะเป็นก็ตามเป็นคนก็ตามไปช่วยเหลือและก็อุทิศบุญจะเสริมดวงชะตาได้ดีทีเดียวนะครับสรุปในเดือนนี้นะครับชาวลัคนาธนูเนี่ย ให้ คิดให้รอบคอบและฟังผู้อื่นจะนำพาสู่ความสำเร็จนะครับ